ไหนบอกมาเลย
ปวดที่หลังแล้วก็มาที่แขนแล้วตอนนี้
ไปหาคุณหมอมายัง
ไปมาแล้วค่ะ
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
ก็เหมือนเขาบอกว่า เหมือนเป็น
ลองเจ็บคอ
อะไรนะขาดวิตามินอะไรประมาณนี้
ขาดวิตามิน แล้วหาสาเหตุแล้วคุณหมอจะให้ทำอะไร
เขาก็ให้ยามาทาน
ทานแล้วเป็นไงบ้างดียัง
มันก็ดีชั่วคราว
แล้วหายยัง
พอดีมันมีคิวอยู่เนาะอ่ะนั่ง
ฮะ
ยัง
ยัง
เดี๋ยวดึงให้
อ่ะ ผมจะดูให้นะ เกิดจากเจ้ากรรมนายเวรยังไงเดี๋ยวดูก่อน มีเขาไปทำกรรมกับมดปวกงูเจ้ากรรมที่สิงอยู่ในตัวเข้าใจไหม จำได้ไหม จำได้นะ มดปวกงูอ่ะเราไปจัดการไปเยอะไหมปวกนี่ทั้งรังไหม
เดี๋ยวเอานี่ออก
มดอ่ะทั้งรังไหมอ่ะ
ให้อาจารย์ขอ
แล้วงูกี่ตัว
ไม่ทราบ
จำประมาณกี่ตัวจำได้ไหม
ไม่ทราบจำไม่ได้
จำไม่ได้ แล้วมดเราไปทำยังไงอ่ะ ทำไมเขาอยู่ในตัวเราเต็มเลยน่ะมดปวกงูไปลาดเขาเหรอหรือไง
ฉีดยามด
แล้วปวกอ่ะ
บวกก็ฉีดยา
แล้วงูเราตีหัวเขาหรือไงอ่ะ
จำไม่ได้ค่ะ
เอ้า จำไม่ได้ไงล่ะ แต่ก็ทำไปกี่ทำบ้างเหมือนกันใช่ไหม
แต่ตอนเด็กน่าจะทำนะเพราะว่า โตมาก็ไม่เคยทำ
ก็ทำให้เราเด็กก็ถือว่าทำมันเองเขาก็ตายไปแล้วก็มาสิงอยู่ในตัวเราไง
คิดว่านะ
อันนี้เข้าใจว่าเจ้ากรรมนายเวรไหมล่ะ
ค่ะ
เขาตายไปเขาก็มาสิงอยู่ในตัวเราทำให้เราเป็นอย่างเงี้ยร่างกายเราไม่ดีเข้าใจเปล่า ผมก็ต้องหาสาเหตุถ้าหาสาเหตุไม่เจอเราก็ไปทำบุญมั่วเนี่ยจริงป่ะ เหมือนเราไปทำบุญอ่ะแล้วเราอุทิศให้เขาโดยตรงหรือเปล่าล่ะจริงไหมสมมติอุทิศให้ สมมติเราอุทิศส่วนใหญ่เราอุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
ใช่
จริงป่ะ
ค่ะ
อ้าว มดกับปวกกับงูที่เขาสิงอยู่ในตัวเรา ทำไมไม่อุทิศให้ผมมั่งเลยล่ะจริงหรือเปล่า
ค่ะก็ไม่รู้
เขาไม่รู้ก็ต้องหาคนที่สื่อเป็นจริงหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วผมสื่อได้ถูกต้องไหม เคยทำจริงไหม
เคยทำ
อ้าว ถ้าผมสื่อว่าเป็นแมวเนี่ยพี่จะเชื่อผมไหม เคยฆ่าแมวไหมชาตินี้
ไม่ค่ะ
อ้าวก็ผมบอกเจ้ากรรมพี่เป็นแมวเจ้ากรรมพี่เป็นค้างคาว ออกไปเรื่อยเลยมั้ยน่ะ พี่ก็จะ
แต่ไม่ต้องใจเรา
เหมือนกับ แล้วจะมาทำไมเนี่ยใช่ไหม จริงหรือเปล่า อ้าวไม่มีอะไรหรอกให้พี่รีบไปทำให้เขาใช่ไหมอันนี้เขาจะเอากี่บาทเนี่ยเดี๋ยวพอคุยกับเขาก่อน โอ้โหแสดงว่าทำเยอะอ่ะ เขาเอา2,000เลยนะ ทำทีละ100 200สิ ทำเรื่อยๆก็ครบไหม ทำชำระหนี้ส่งไปเรื่อยนะ มดปวกงูเจ้ากรรมทั้งหมดทำทีละครั้งใช่ไหมให้ช่วงไหนเรา รวยเลยเราป้องเดียวไปเลยเขาจะได้ไปเกิดเลยเข้าใจไหมอันนี้เขายัง เขาก็ไปครึ่งๆกลางๆอยู่ยังไม่หมดหรอกเข้าใจป่ะแต่จะเบาระดับหนึ่งเขายังทำบุญเนี่ยเขาไม่ครบไงเข้าใจป่ะ คนที่ทำบุญไม่ครบก็ยังไปไม่หมดเข้าใจความหมายไหมแต่เขาจะปล่อยระดับหนึ่ง จนกว่าจะทำบุญให้เขาครบเข้าใจไหม อ้าวเราดูที่โล่งไหม ถ้ามันโล่งมันเบาเราก็รีบไปทำได้แล้ว เป็นไงพี่ ก้มดู ดีขึ้นไหม เบาขึ้นไหม
นิ้วบอก
นิ้วเบาเห็นไหม มันก็จะโล่งระดับหนึ่งเข้าใจไหม รีบไปทำนะโชคดีนะ มาโชคดีครับ